สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
เนื่องจากไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวหลัก อย่างไรก็ดีหากใครลองไปสัมผัสเมืองกาฬสินธุ์กันอย่างลึกซึ้ง จะพบว่าเป็นเมืองที่สงบงามมากนะคะ มีมนต์เสน่ห์อันหลากหลาย ชวนให้จดจำและน่าประทับใจไม่น้อยค่ะ เรามารู้จักวัดวังคำนะคะ อันงดงามวิจิตรงดงามในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตั้งอยู่เลขที่ 38 หมู่บ้านนาวี หมู่ 7 ตำบลสงเปลือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเนื้อที่ 8 ไร่ 2 งาน 63 ตารางวา เริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2539 โดยคณะชาวบ้านนาวี และหมู่บ้านใกล้เคียง ได้รับอนุญาตสร้างวัดนะคะ วันที่ 11 ธันวาคม 2541 และได้รับประกาศตั้งเป็นวัดในพุทธศาสนามีนามว่าวัดวังคำ สังกัดคณะสงฆ์นิกายธรรมยุต เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2543 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานเขตวิสุงคามสีมา แก่วัดวังคำ เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2545 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 12 สิงหาคม 2547 ประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถนะคะ วัดวังคำ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2547 ปัจจุบัน วัดวังคำมีพระครูสังวรสมาธิวัฒน์ผู้ก่อตั้งวัดเป็นเจ้าอาวาส สำหรับโบสถ์วัดวังคำนั้น เป็นการจำลองโบสถ์หรือสิมจากวัดเชียงทองในสปป.ลาว มาสร้างย่อส่วน ลงมาเล็กน้อย ซึ่งหากดูเผินๆจะมีรูปลักษณ์โดยเฉพาะภายนอกที่คล้ายกับวัดเชียงทองมาก ไม่ว่าจะเป็นหลังคาโบสถ์อันอ่อนช้อยโค้งงาม ทรงปีกนก ปกคลุมต่ำซ้อน3ชั้นลดหลั่นกันลงมา หรือที่เรียกกันว่าสถาปัตยกรรมแบบม้าต่างไหมนะคะ อาคารแบบม้าต่างไหมเนี่ยอาจจะเป็นอาคารไม้สักทั้งหลัง หรือครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ ตามเสาและเพดานมักลงรักดำหรือแดง ก่อนจะปิดทองด้วยลวดลาย เรียกอาคารแบบนี้ว่าหอคำนะคะ กล่าวได้ว่าอาคารโครงสร้างแบบม้าต่างไหมเนี่ยคือหนึ่งในศิลปะระดับ masterpiece ของล้านนา ที่ยังคงส่งผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ด้านหน้าของอาคารนะคะ จะมีอยู่ 3 ชั้น ด้านหลังมี 2 ชั้น มีลวดลายลงรักปิดทอง ประดับรูปเทพต่างๆ เป็นสีทองบนพื้นสีดำ ค้ำยันนะคะ หรือคันทวยเนี่ย ทำลวดลายคล้ายที่วัดเชียงทอง ส่วนด้านหลังนั้นมีลวดลายประดับกระจกสี หรือที่ชาวสปป.ลาวเรียกว่าลายดอกดวงอันสวยงาม อย่างไรก็ดีหากพิจารณาในรายละเอียดจะพบว่าโบสถ์นี้มีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปจากวัดเชียงทอง เช่น ราวบันไดทางเข้าด้านหน้าของวัดเชียงทองเนี่ยจะทำเป็นบันไดล้นๆ แต่ที่วัดวังคำจะทำเป็นหัวสิงสีทอง2ตัวมาประดับอยู่ และที่วัดเชียงทองเนี่ยจะมีหางฮดหัวช้างสำหรับให้น้ำพุทธมนต์เนี่ยไหลผ่านลงไปตามราง แต่ที่วัดวังคำไม่มี บนกลางสันของหลังคาที่วัดเชียงทอง จะมีเครื่องยอดที่ชาวสปป.ลาวเรียกว่าโง่หรือก็คือหงอนของพญานาค หรือที่เรียกว่าช่อฟ้านะคะ ที่วัดเชียงทองมี 17 ช่อ ต่างกับช่อฟ้าในบ้านเรา ช่อฟ้าในบ้านเราที่วัดวังคำทำเป็นแบบฉัตร 5 ชั้น 9 ยอด หน้าวัดเชียงทองทำเป็นลวดลายแบบสปป.ลาว ส่วนที่วัดวังคำประดิษฐ์ตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 แม้งานจิตรกรรมฝาผนังลายเสา งานประดับต่างๆจะยังคงถอดแบบมาจากวัดเชียงทอง แต่ก็มีส่วนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือพระประธานในวัดวังคำจะมี2องค์ เป็นปางสะดุ้งมารกับปางสะดุ้งมารกลับ ส่วนที่หลังโบสถ์วัดวังคำช่วงกลางทำเป็นลวดลายประดับกระจกสี หรือลายดอกดวงเช่นเดียวกับที่วัดเชียงทอง แต่ต่างกันตรงที่รายละเอียดของลาย โดยที่วัดเชียงทองเนี่ยทำเป็นรูปต้นทองหรือต้นงิ้วอะค่ะ ส่วนวัดวังคำเนี่ยจะทำเป็นต้นโพธรรม นอกจากนี้ภายในบริเวณโบสถ์วัดวังคำยังมีความแตกต่าง คือมีพระระเบียงล้อมทั้ง4ด้าน มีรูปปั้นช้างประดับอยู่ด้านหลัง มีม้าประดับอยู่ด้านข้าง มีการปลูกต้นลั่นทม หรือลีลาวดี หรือต้นจำปาลาว ประดับไว้เป็นจุดๆ นอกจากโบสถ์อันงดงามวิจิตรแล้ว วัดวังคำยังมีงานพุทธศิลป์ อิทธิพลศิลปะล้านช้าง ปรากฏให้เห็นในหลายจุดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นองค์พระธาตุสีทองอลาม ที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระธาตุหลวง เมืองเวียงจันทร์ สปป.ลาว พระธาตุองค์นี้ห้ามผู้หญิงขึ้นไปยังองค์พระธาตุ มีศาลาการประเรียนใหญ่ที่ประดิษฐานองค์หลวงปู่วังคำ พระประธานศิลปะล้านช้างอันงดงาม หากสังเกตดีๆ จะเห็นพระพักตร์ของหลวงปู่วังคำอมยิ้มเล็กน้อย ดูขรึม ขลัง งดงาม เปี่ยมไปด้วยศรัทธา และมีข่าวดีสำหรับท่านผู้ฟังรายการทุกท่าน จากการที่อาจารย์จินได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทางวัดวังคำ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าอาวาส แจ้งว่าทุกท่านสามารถไปร่วมทำบุญกราบพระที่วัดวังคำได้แล้วค่ะ ทางวัดเปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่ วันที่ 19 มีนาคม 2564 นะคะ เป็นต้นมานะ จากที่ปิดไปในช่วงโควิด เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจสามารถติดต่อทางวัดได้ที่เพจของวัดวังคำนะคะ แล้วก็ทางวัดขอความร่วมมือก่อนเข้าวัดเนี่ยทางผู้หญิงให้สวมใส่ผ้าถุงเท่านั้นห่มสบายบ่าซ้ายชายให้ใส่กางเกงขายาวนะคะแล้วก็เขามีสโลงให้สำหรับ ผู้ชายที่ใส่กางเกงขาสั้นมานะคะแล้วก็ต้องสวมสบายนะคะเป็นเฉียงสบายบ่าขวาตลอดที่อยู่ภายในวัดวังคำสำหรับเสื้อไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อภูไทยขอเป็นเสื้อสุภาพเรียบร้อยแต่หลายคนไปแล้วเนี่ยก็จะสวมใส่เสื้อภูไทยเรียกว่าซื้อสวมใส่กันเลยอะค่ะหลายๆท่านที่ไปท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็มักจะไปเลือกหาซื้อผ้าไหมแพรวาเป็นผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีความสุขในการที่ได้เลือกซื้อค่ะแล้วก็ทางวัดเนี่ยเขามีชุดเตรียมให้สวมใส่สำหรับท่านที่ได้เตรียมไปไม่ได้เป็นการเช่านะคะใส่แล้วทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ขอขอบคุณข้อมูลนี้จากไทยรัฐออนไลน์ Google Search และเพจของวัดวังคำ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298